สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านหรือชาวราศีกุมทุกท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot ประจำเดือนตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็การดูดวงนี้เนาะอย่างที่แจ้งบ่อยๆนะคะว่าการดูดวงนี้ไม่เจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเป็นการดูดวงโดยรวมตามลัคนาราศีหรือราศีนะคะก็ถ้าตรงหรือไม่ตรงกับบุคคลใดก็ขออภัยด้วยรับพลังงานดีๆไปนะคะสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านนะคะเรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ ขออนุญาตขยับ ให้ตรงนิดนึงนะคะเมื่อกี้ไม่ตรงก็สำหรับชาวราศีกุมนะคะหรือว่าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้ค่ะชาวลัคนาราศีกุมเป็นเดือนแห่งการพักผ่อนหย่อนใจเรียกว่าเป็นเดือนที่แบบเหมือนตัวคุณเองอ่ะผ่านอะไรที่มันหนักๆมาเป็นการ ริเริ่มสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะเหมือนตัวเองผ่านอะไรมามากมายแล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนบ้านเปลี่ยน เรียกว่าย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศหรือว่า มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคือไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่นะแต่ว่ามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะสำหรับชาวราศี กุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานให้นะคะการงานจากพื้นฐานไพ่อะค่ะบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งเรียกว่าเรื่อยๆนะคือเป็นไปได้เรื่อยๆเฉยๆสำหรับคนที่ทำงานธุรกิจที่เกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับ บังกะโลหรือว่าห้องเช่าห้องพักงานแม่บ้านหรืออะไรที่มันเป็นงานที่เกี่ยวกับบ้านนะคะก็คือตรงนี้คุณจะไปได้ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้หรูหราฟู่ฟ้าอะไรนะแค่ว่าคือเหมือนราบรื่นดีอะไรประมาณนี้นะคะในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะให้นะคะการงาน สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่เดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่า คุณเบื่อหน่ายนะคะก็ ทุกอย่างมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันหรูหรามากมายเป็นเดือนแห่ง บางคนทำอะไรเอาไว้เป็นทำโปรเจกต์เอาไว้มันก็เป็นเดือนที่แบบถ้าคนทำ เราทำได้ดีแล้วอะไรประมาณนี้เหมือนตัวคุณเองรู้ว่าตัวคุณทำได้ดีหรือไม่ดีถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำได้ดีแล้วมันก็จะได้ผลออกมาโอเคคือดีผ่านงานผ่านโปรเจกต์ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นความราบรื่นเป็นความสุขของตัวคุณเองนะแต่ถ้าบางคนที่แบบรู้สึกว่ายังทำงานออกมาไม่ดีผลที่ออกมามันก็จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะมันจะเป็นเดือนแห่งเรียกว่าเป็นเดือนแห่งความนิ่งสงบนะคะในเรื่องของการงานไม่ถึงกับหวือหวาแล้วก็ไม่ถึงกับแย่นะเป็นเดือนที่ไปเรื่อยๆค่อยๆไปเหมือนทำอะไรก็ค่อยๆทำไปมีงานเข้ามาให้ทำเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจค้าขายต่างๆนะคะเดี๋ยวขอดูไพ่ การค้าขายต่างๆธุรกิจต่างๆเดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงคือมันเป็นเหมือนประมาณว่ามันมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอ่ะ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะออกจากงานนะแล้วก็ ถ้าออกจากงานก็ได้งานใหม่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ เรียกว่า ได้งานใหม่ที่มันดีขึ้นนะเรียกว่าได้งานใหม่ที่มันดีขึ้นมันอาจจะเป็นในสายงานเดิมคล้ายๆงานเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นงานที่ทำให้ตัวคุณเองมีความมั่นคงมากขึ้นนะคนที่ค้าขายเช่นกันค่ะช่วงนี้เป็นเดือนแห่งเรียกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึงนะในการ เข้าไปติดต่อเจรจาพูดคุยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรให้คุณแบบรู้สึกว่าต้องกลัวหรืออะไรนะคะตัวคุณเองรู้ว่ามันมีปัญหาตรงไหนคุณสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าใจเหตุผลว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของปัญหาอะไรอย่างนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้มีเงินเข้ามานะคะในอาชีพของคนที่ค้าขายธุรกิจบางคนเข้าไปติดต่อเจรจาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจของคุณนะบางคนค้าขายก็ถ้าเป็นค้าขายเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมบ้านรถหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เป็นเกี่ยวกับที่พักอาศัยก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่าไม่ได้หวือหวานะโดยรวมแล้วนะคะในเรื่องของการงานคือเป็นช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นช่วงที่ว่าคุณทำงานไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของการเงินกันค่ะ การเงินนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินจากดูจากพื้นฐานไพ่นะ เป็นเดือนแห่งความสุขมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะในเรื่องของการเงินหรือถ้าไม่มีคนเข้ามาช่วยเหลือก็จะเป็นประมาณว่าตัวคุณเองต้องเข้าไปช่วยเหลือญาติพี่น้องนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวคุณเองทะเลาะกับครอบครัวก็ได้นะคือ ให้ช่วยเท่าที่เราสามารถช่วยได้นะคะ คือตัวคุณเองมีแหละ แต่ว่าการช่วยเหลือเนี่ยการที่คุณยื่นเงินเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหากับครอบครัวตัวเองได้ คือปรึกษาครอบครัวก่อน แล้วก็เราช่วยเท่าที่เราไม่ลำบากนะคะ ในเรื่องของการเงิน มันก็จะนำพามาสู่แบบความสุขแหละว่าตัวคุณเองมีความสุขนะที่ได้ช่วยเหลือ แต่ว่า ครอบครัวของคุณคนรักของคุณอาจจะแบบว่าเนี่ยทำไมไม่เก็บตรงนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เก็บเอาไว้ก่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้เคลียร์กันดีๆกับครอบครัวเนาะเพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหากัน เพราะว่าไพ่ขึ้นมาคือช่วยไปแล้วถ้าลำบากอย่าช่วยค่ะ เพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันจะลำบากนะกับตัวเราเองนะคะแล้วก็เป็นบาปด้วยนะ ให้ช่วยเท่าที่สามารถช่วยได้นะคะ ในเรื่องของครอบครัว หรือบางคนที่ลำบากอยู่ก็จะมีครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของความรัก ความรักคนโสดค่ะ ช่วงนี้ให้ระวังคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือว่าคนที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย เข้ามาพัวพันกับคุณนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจแล้วก็มีปัญหาตามมาภายหลังนะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มให้สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ มีโอกาสได้พบเนื้อคู่นะเดือนนี้นะคะ ฟ้าจะบันดาลส่งคนที่คุณตามหามา แต่ว่าให้คุณระวังค่ะในเรื่องของคนคนนี้เขาอาจจะ มีรักเก่าหรือว่า คนรักเก่าหรืออะไรเข้ามาวุ่นวายกับคุณทีหลังได้ให้ดูให้ดีแต่เดือนนี้ในเรื่องของคนที่โสดอะมีโอกาสที่จะพบเนื้อคู่พบคนรักพบคนที่จะไปด้วยกันในอนาคตนะคะพบคนที่เรียกว่าเป็นเรื่องดีอะสำหรับคนโสดนะถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ให้ระวังเท่านั้นเองระวังเล็กน้อยนะในเรื่องของคนเนี้ยเขาอาจจะมีเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วมีความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มาแล้วหรือมีลูกติดหรือเป็นพ่อม่ายก็ได้นะเป็นประมาณนั้นนะคะ ให้ค่อยๆพิจารณากันไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้เหมือนห่างกันนะเหมือนต่างคนต่างไม่สนใจกัน อาจจะไปเครียดในเรื่องของงานเรื่องของการเงินหรือว่ามีอะไรที่ต้องคิดมากมายนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแต่ว่าตัวคุณเองก็สามารถที่จะหาเวลากลับมาจูนกันได้แหละอาจจะห่างกันไปบ้างหรือว่าเขาไม่ได้มาหาคุณบ่อยนะคะก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกเครียดรู้สึก ต่างคนต่างอยู่ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะมีความเครียดในตัวเองมากกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรติดขัดมากมายคนที่มีคู่แล้วก็พยายามหาเวลาที่จะไปสังสรรค์ฉลองได้อยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะ เป็นเดือนแห่งเรียกว่าอะไรอ่ะต่างคนต่างปลีกวิเวกหรือตัวคุณเองก็คือไม่สนใจเขาหรือเขาเองก็ห่างกับคุณไปอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่เรียนหนังสืออยู่นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มให้นะคนที่เรียนอยู่เหมือนเดือนนี้เหนื่อยมากอะรู้สึกว่าหดหู่รู้สึก ไม่อยากเลือกอะไรเลยไม่อยากทำอะไรเลยรู้สึกอยากเดินออกมาไม่อยากเรียนแล้วอะไรประมาณนี้นะจิตใจ รู้สึกเศร้าหมองนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนที่ตัวคุณเองแก้ไม่ได้นะคะ ให้คุณ เรียกว่าเข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ เขาจะให้คำปรึกษาให้แล้วคุณก็จะผ่านพ้นในตัวสิ่งที่มันมีปัญหาอยู่คุณจะผ่านพ้นไปได้จะได้รับโอกาสดีๆนะ คือผู้ใหญ่จะเมตตาคุณแล้วคุณก็สามารถที่จะได้คะแนนกลับมาสูงนะคะ เพียงแต่ช่วงนี้มันเป็นปัญหามากมายเลยแหละ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนที่ทำงานทีมด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณพยายามที่จะเคลียร์แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์ให้ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ทำงานกลุ่มผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะ สำหรับไพ่สรุปคนชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะคะ เดือนนี้ไพ่บอกว่าตัวคุณเองให้พยายามเก็บหอมรอมริบในเรื่องของเงินที่มันได้มานะ มันจะมีเงินเข้ามา แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยให้พยายามที่จะเก็บหรือว่าเรียกว่าใช้เงินอย่างมีสติ มีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงิน คือจะห่วงในเรื่องของการเงินนิดนึงเหมือนประมาณว่าจะมีคนเข้ามาหยิบยืมคุณแหละ แต่เพียงแต่อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะให้หรือไม่ให้ ถ้าช่วยไปแล้วมันลำบากก็ให้ stop ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆช่วยเท่าที่เราสามารถช่วยได้นะคะ ขอบคุณชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ติดตามเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ